เมื่อช่วงค่ำวันที่ 4 พฤศจิกายน ที่ลานหน้าบริษัทแอมเวย์ สามแยกการไฟฟ้า ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ได้เป็นประธานพิธีปล่อยแถวกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน และงานป้องปรามและปราบปราม สังกัดสภ.เมืองสมุทรปราการ สภ.พระประแดง และสภ.พระสมุทรเจดีย์ในการป้องปรามและปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพและแก๊งอาชญากรต่างๆ ที่อาจอาศัยช่วงที่จังหวัดสมุทรปราการได้มีการจัดงานประเพณีนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดระหว่างวันที่ 3 ถึง 14 พฤศจิกายน ตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตพื้นที่สภ.เมืองสมุทรปราการและสภ.พระสมุทรเจดีย์และงานประเพณีแข่งเรือฝั่งอำเภอพระประแดงเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรมโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดได้จัดชุดกำลังเข้าร่วมตรวจในการปล่อยแถวเฝ้าระวังเหตุในครั้งนี้ด้วย ด้านพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าการปล่อยแถวกำลังพลเป็นการเฝ้าระวังและยังเป็นการป้องกันเหตุคนร้ายที่จะอาศัยช่วงงานที่มีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมงานกันเป็นจำนวนมากเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรม โดยล่าสุดคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนแรกของการจัดงานพบว่ามีคนร้ายเป็นหญิงได้มาก่อเหตุล้วงกระเป๋าประชาชนที่มาเที่ยวชมงานซึ่งชุดสืบสวนภายใต้การนำของพันตำรวจเอกนพดลช่างเรืองผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการหลังได้รับแจ้งจากผู้เสียหายจึงจัดกำลังชุดสืบสวนออกติดตามจนกระทั่งจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักตำบลบางเมืองใหม่ทราบชื่อคือนางสาววันงามหรือนกหล่ำอำไพอายุ 46 ปีโดยมีของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่องยี่ห้อ iPhone 7 Plus สีแดงจำนวน 1 เครื่องและยี่ห้ออื่นๆอีก 2 เครื่องซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพโดยอาศัยที่ประชาชนเดินทางมาเที่ยวโดยจะตระเวนดูเหยื่อที่ส่วนใหญ่เป็นหญิงพกพาของมีค่ามาและได้ก่อเหตุดังกล่าว ดังนั้นตนจึงขอเตือนผู้ที่คิดจะมาก่อเหตุเกี่ยวกับทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงคดีอื่นๆรวมถึงการทะเลาะวิวาทอันนำไปสู่การทำร้ายร่างกายกันโดยเฉพาะวัยโจทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดทุกราย
เพื่อเป็นมงคลชีวิตนะครับให้ ให้กับตัวเองนะครับในส่วนของมาตรการในเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะครับและก็การอำนวยการจราจร นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านได้กำชับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยทีมบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมนะครับในฐานะผู้นำหน่วยผู้บังคับการ ท่านรองผู้บังคับการและก็ผู้กำกับทุกสถานีนะครับที่ระดมสรรพกำลัง นะครับมา ดูแลความเรียบร้อยครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน นะครับรวมทั้ง